สวยเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ ที่ผ่านมาเธอเจอเรื่องราวดราม่าต่างๆนานา และมีเรื่องราวที่เสียใจหนักมาก นับว่าเป็นเรื่องที่เสียใจที่สุดในชีวิตเลย โดยเธอเผยในรายการ Woody Talk เรื่องที่เสียใจหนักมากที่สุดในชีวิตคือ การสูญเสียคุณยาย โดยบอกว่า คุณยายเสียคือหนูผูกพันกับคุณยาย เพราะว่าตอนที่หนูเกิดมา คุณพ่อคุณแม่ทำร้านหมูกระทะ แล้วคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่กับร้านอาหาร ตั้งแต่เช้ายันมืดเลย คนที่อยู่กับเราพาเราแต่งตัว ตื่นนอนกินข้าวไปส่งเราที่โรงเรียนก็คือยาย ก็เลยจะผูกพัน แล้วตอนที่ยายเสียคือ ยายเป็นโควิดแล้วเสีย ซึ่งมันแบบฉุกละหุกมาก แค่ประมาณสองอาทิตย์ก็เสียเลย ก็ได้เรียนรู้เหมือนกันว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เราเพิ่งจะเจอกันแต่ผ่านไปสองอาทิตย์เขาเสียแล้ว ยังคงคิดถึงท่านอยู่มากค่ะ